อี พี นี้คุณแม่นักแมเนจจะพามาตามรอยร้านลับๆ ซึ่งไม่น่าจะลับแล้วนะคะ นั่นก็คือร้านกับข้าวตายายค่ะ ร้านกับข้าวตายายเป็นร้านดังตั้งอยู่บ้านดอนกลาง ตำบลปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี บรรยากาศร้านน่ารัก อารมณ์นำเอาบ้านของตัวเองมาทำเป็นร้านอาหาร ในร้านมีที่จอดรถนะคะ บริเวณร้านจะมีโต๊ะเป็นซุ้มๆ และมีโต๊ะแบบม้าหินอ่อนค่ะ อาหารของทางร้านออกแนวซีฟู้ด แล้วก็อาหารพื้นบ้านนะคะ วันนี้เรามากัน หก คน ผู้ใหญ่ สี่ เด็ก สอง ค่ะ เมนูที่เราสั่งในวันนี้จึงเป็นเมนูที่เด็กสามารถทานได้ด้วยค่ะ เมนูที่เราทานกันในวันนี้มีดังนี้นะคะ เมนูที่หนึ่ง ปูไข่ดอง ปูไข่ดองของทางร้านสดมากเลยค่ะ มีความจุยซี่ พอทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เด็ดแซ่บมากค่ะ เมนูที่สอง หมึกแดดเดียว เป็นเมนูที่ไม่เผ็ด เด็กๆทานได้ ไม่มีความเหนียวเลย แนะนำเลยค่ะ เมนูที่สาม หมึกไข่ผัดหวาน หมึกไข่ผัดกับน้ำซอส รสชาติกลมกล่อมลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ เมนูที่สี่ ต้มยำทะเลน้ำใส เมนูนี้สดร้อนๆ คล่องคอมากค่ะ เมนูที่ห้า กะหล่ำปลีน้ำปลา เป็นอีกเมนูผักที่แนะนำเลยนะคะ เด็กๆที่บ้านชอบกันสุดๆเลยค่ะ เมนูที่หก ปีกไก่ทอดเกลือ รสชาติกำลังดี ไก่เนื้อแน่น เมนูที่เจ็ด ปากเป็ดทอด กรอบ กรอบ กรอบค่ะ เมนูที่แปด ข้าวผัดกุ้ง ทางร้านจะผัดออกหวานนิดๆ ถ้าคนชอบทานหวาน น่าจะถูกใจในสิ่งนี้ค่ะ เมนูก่อนหน้านี้ที่คุณแม่นักแมเนจแนะนำเป็นเมนูปกติของทางร้าน ส่วนเมนูพิเศษประจำวันทางร้านจะเขียนไว้บนกระดาน ซึ่งเมนูพิเศษประจำวันที่ครอบครัวของเราสั่งมาทานกันมีดังนี้นะคะ เมนูที่เก้า กั้งแก้วไข่ดองน้ำปลา เนื้อกั้งแก้วสดเด้งสู้ฟันสุดๆเลยค่ะ เมนูที่สิบ หอยนางรมทรงเครื่อง พูดได้คำเดียวว่าสดดีค่ะ เมนูที่สิบเอ็ด เนื้อกันเชียงปู เนื้อกันเชียงแน่นๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห แซ่บค่ะ เมนูที่สิบสอง ลูกตาลลอยแก้ว เมนูนี้ทางร้านจะฟรีซมา แนะนำว่าให้สั่งล่วงหน้านิดนึงเพื่อรอให้น้ำแข็งละลายนะคะ เมนูสามอันดับที่คุณแม่นักแมเนจแนะนำว่าถ้ามาที่นี่ต้องลองนะคะ อันดับที่สาม กั้งแก้วดองน้ำปลา อันดับที่สอง หมึกไข่ผัดหวาน และอันดับที่หนึ่งในใจก็คือปูไข่ดองค่ะ สำหรับวันเปิดปิดของร้านกับข้าวตายาย แนะนำให้เช็คทางหน้าเพจก่อนเข้ามานะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เมื่อเช็คแล้วร้านเปิดสามารถ walk in มาหน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านจะรับ walk in อย่างเดียวนะคะ อีกหนึ่งร้านที่แนะนำถ้ามาเที่ยวที่ปราณบุรี ร้านขนมถ้วยตะไลสูตรคุณยายบายชบา ขนมถ้วยของทางร้านจะมีทั้งหมดสองหน้า หน้าแรกคือหน้ามะพร้าวอ่อน หน้าที่สองคือหน้ากะทิ บ้านเราสั่งเป็นหน้ากะทิ ราคากล่องละยี่สิบบาทค่ะ พิกัดของร้านอยู่ที่ซอยผาสุกวนิชถนนปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อี พี หน้าคุณแม่นักแมเนจจะพาไปรีวิวที่พักในอำเภอปราณบุรีที่ไหน ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย